สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik มาภูลังกากับคุณหมอออมสินนะครับ พี่น้องครับ มากับน้องเรดามามื้อนี้พามาชม ดอกสมุนไพรปลาไหลเผือกใหญ่ครับพี่น้องครับก็ออกดอกสวยงามครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กะติดตามหมอออมสินครับเพิ่นพามาถ่ายคลิปครับ มาเบิ่งดอกพญารากเดี่ยวครับ หรือว่าปลาไหลเผือกใหญ่ครับพี่น้องครับ Esan Madame Tik ก็เคยพาชมแต่ ดอกปลาไหลเผือกหน่อยนะครับ อันนี้มื้อนี้พามาชม ดอกปลาไหลเผือกใหญ่ครับพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องครับ ลักษณะใบ ต้นเอียนดอนนะครับ ในภาษาอีสานก็คือต้นเอียนดอนนะครับ ใบของเขาสวยงามครับพี่น้องครับ ดอกก็สวยงามครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงามนะครับเด้อ ผมเพราะว่าลักษณะใบของเขาสวยครับพี่น้องครับ ดอกใบของเขาครับ เป็นทรงพุ่มที่สวยครับพี่น้องครับโป่ง สูงได้2 ถึง 3 เมตรครับต้นนี้ครับ ดอกก็ดอกสวยงามครับพี่น้องครับ พญารากเดี่ยวหรือว่าต้นเอียนดอนครับ หรือว่าปลาไหลเผือกใหญ่ครับพี่น้องครับ ลักษณะดอกของเขากะคล้ายกันกับปลาไหลเผือกน้อยครับพี่น้อง ลักษณะใบของเขาสวยงามครับ เหมือนกิ่งก้านมะยมนะครับ สวยงามครับ ปลาไหลเผือกใหญ่ครับ เขาก็เป็นสมุนไพร ช่วยบำรุงร่างกายครับ เป็นยาแก้ไข เป็นยาบำรุงกำหนัดนะครับ พี่น้องครับ โดยการใช้รากของเขานะครับ เมื่อนี้ Esan Madame Tik กับพามาชมดอกของเขาครับ เป็นลักษณะใบของเขาสวยงามครับพี่น้องครับ
เอาไว้สักมีนาเมษาเขาจะมาเก็บลูก
ครับ ประมาณเมษาพฤษภาครับพี่น้องครับ ผลของเขาคือสีแก่ครับ นี่คือดอกของเขานะครับ สวยงามครับ เป็นสมุนไพรแก้ไข เป็นสมุนไพร รักษาหัวฝีนะครับ พี่น้องครับ รักษาฝีหนองครับ เกิดอยู่ข้างทางครับ คิดว่าเจ้าของพื้นที่เพิ่นกะคงสิบ่รู้จักครับว่าเป็นสมุนไพรนะครับ เมื่อนี้หมอออมสินเพิ่นขับรถผ่านมาเพิ่นก็มาเจอครับพี่น้องครับ ก็เลย อยากถ่ายมาแต่นานแล้วครับบ่เคยเห็นต้นปลาไหลเผือกใหญ่นะครับ อยู่ในจังหวัดนครพนมเหมือนกันครับ เคยถ่ายแต่คลิป ปลาไหลเผือกน้อยให้ชมครับพี่น้องครับ ลักษณะใบลักษณะดอกของเขาก็คล้ายๆกันครับ แต่ชนิดใหญ่ชนิดน้อยเท่านั้นครับ ดอกสวยงามนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็คงสวยงามครับ เพราะว่า Esan Madame Tik ชอบความสวยงามครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กะติดตามหมอออมสิน พามาชม ดอกปลาไหลเผือกใหญ่ครับหรือว่าต้นเอียนดอนครับพี่น้องครับ ที่มีลักษณะต้นใบสวยงามดอกของสวยงามครับ เป็นสมุนไพรที่คนไทยเฮาฮู้จักดีนะครับ สวยงามครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สวัสดีครับ